เมื่อคืนนี่ฝนตก ฝนตกตัวนอนยังมาเช้ามับเลย ช่วงนี้ช่วงนี้ฝนตกดีช่วงนี้ใกล้จังหน่อยอยู่ ลุงแผนบ่ค่อยได้รด เอ่อต้นไม้ของลุงแผน เพราะว่าฝนมันตก นี่ก็กวดเป็นกองเป็นกองไว้ เอาเอากระตาเอา อิหยังมาหอบไปใส่เป็นใส่เป็นกองเป็นกอง นี่แหละลุงแผนก็หอบหอบใส่ตะกร้านี่ ใหม่ๆลุงแผนบ่หลายเพราะว่าลุงแผนกวดซุมื้อ เอาใส่ตะกร้าแล้วเอาดินก็ ดินเนี่ยเขาไม่นำเลย ลุงแผนสิเอาไปใส่ไอ้ ต้นบักพริก ใส่ต้นบักพริก นี่แหละเราก็เอาใส่จั่งซี้พี่น้อง ใส่ข้างๆมันนี่แหละ บัดนี้ลุงแผนก็สิเอาดินมามาอั่น ใส่อีกเทื่อหนึ่ง บัดนี้ ใบไม้เรามันก็สิเน่านะ เพิ่มปริมาณเพิ่ม เพิ่มปุ๋ยให้มัน บาดต่อไปมันก็สิเป็นเกิดเป็นเชื้อราสีขาว ราขาวนี่เป็นราดี ต้นพริกก็สิได้ เป็นมีปุ๋ยกินบัดนี้ อ่า แล้วลุงแผนกวด กวดเรื่อยไหม อาทิตย์หนึ่งลุงแผนสิมากวดเลย บ่ให้มันรก ใบไม้ลุงแผนก็ได้หน่อย ลุงแผนปลูก กวดเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเบิด ใส่ตะกร้าไปใส่เลย แล้วเวลาเราเกี่ยวข้าวพี่น้องก็ ก็บ่ต้องขายไอ้ ฟางเวลารถเกี่ยวข้าวมันเกี่ยวออก พวกฟางนี่เราก็เอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ย เอาไปเป็นของเป็นของไว้ ก็ เฮ็ดเป็นของไว้ก็ผู้ใดมีขี้ควายก็หว่านขี้ควายใส่ ก็ฉีดน้ำจักหน่อยฉีดฉีดอย่าอย่าฉีดให้มันชื้นนะครับเอาพอมัน มันมันหมาดเนี่ย ถมไว้หั้นแหละ เดี๋ยวมันก็เน่าไปเองของมัน เดี๋ยวผู้ใดมีผ้ายางใหญ่ๆก็เอาคลุมเลย เราก็เฮ็ดเป็นคูยาวยาวไป คลุมเลย